เมื่อเข้าสู่โหมดเลือกตั้งแล้วเราก็ต้องถามนักวิชาการที่เฝ้ามองการเมืองไทย อาจารย์ยุทธพรอิสระชัย อาจารย์ประจำสาขารัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับ อาจารย์ฮะ คิดว่ายังไงฮะ ตอนนี้มีความชัดเจนแล้ว เราเดินสู่คูหาเลือกตั้งวันที่ 8 แล้ว แต่ดูเหมือนเนี่ย
ครับ
พรรคการเมืองเนี่ยเหมือนจะพร้อมไม่กี่พรรคนะอาจารย์
ครับ ตอนนี้ผมว่าพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยในแง่ความพร้อมเขาก็ มีความพร้อมกันมาระยะหนึ่งแล้วนะครับก็คงไม่ใช่ว่าไม่มีความพร้อมอะไรเลยนะครับเขาคงเตรียมความพร้อมโดยเฉพาะพรรคซึ่งอยู่ในฐานะรัฐบาลเนี่ย
ฮะ
ก็มีความได้เปรียบนะครับพรรคอื่นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันพรรคการเมืองต่างๆก่อนหน้านี้เนี่ย
ครับ
เราก็เห็นเรื่องการย้ายขั้วย้ายค่ายอะไรกันหลายอย่างนะครับแล้วก็กติกาก็เอื้ออำนวยนะให้กับเรื่องการย้ายค่ายเพราะว่าตอนนี้เนี่ย เมื่อยุบสภานะครับก็สามารถที่จะสังกัดพรรคเนี่ยเพียงแค่30วันก็สมัครได้นะซึ่งนั่นก็หมายความว่า หลังปีใหม่นิดหน่อยนะครับก็ยังสามารถสมัครรับเลือกตั้งได้เลยถ้ามีการย้ายพรรค
อืม อืม
นะเพราะตอนนี้คือเราปักธงว่าเลือกตั้งวันที่8กุมภาพันธ์นะเพราะนั้นการย้ายพรรคเนี่ยนับถึงวันเลือกตั้ง30วันถอยมาก็ประมาณช่วงหลังปีใหม่นิดหน่อยก็ยังย้ายพรรคกันได้นะดังนั้นเนี่ยครั้งนี้ผมว่าเราคงต้องจับตามองหลายๆปัจจัยนะครับในการเลือกตั้งครั้งนี้ตั้งแต่อันแรกเลยคือในแง่กติกาคือรัฐธรรมนูญปี
ครับ อืม
60 แล้วก็กฎหมายเลือกตั้งนะครับซึ่งยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับเพราะนั้นแน่นอนมันยังทำให้เกิดเกมใน2ระดับนะจากการออกแบบรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับหนึ่งก็คือเกมในสนามเลือกตั้งกับ2ก็คือเกมในการจัดตั้งรัฐบาล
อืม ค่ะ อื
นะอันที่2ที่เราต้องจับตานะครับก็คือบรรดาตัวผู้เล่นต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแคนดิเดตนายกของแต่ละพรรคนะครับผู้เล่นนอกสนามนะฮะต่างๆที่เป็นผู้มีบารมีของแต่ละพรรคนะหรือแม้กระทั่งเรื่องของ
ม
44 สสพรรคประชาชนซึ่งอันนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนในการโหวตเลือกนายกได้นะครับนะแล้วประการที่3ที่เราคุยกันนี่แหละครับพรรคการเมืองกลุ่มก๊วนการเมืองจะขยับขยายอย่างไรนะและประการสุดท้ายก็คือบทบาทขององค์กรอิสระนะอย่างเช่นกกต.นะครับที่จะเกี่ยวข้องกับคดีเลือกตั้งและปปช.ที่จะเกี่ยวกับคดี
ค่ะ อืม ค่ะ
44 สสครับ
อื้อฮือขวากหนามเยอะพอสมควร
อืม แต่ตอนนี้เรื่องประชามติวันเดียวกับวันเลือกตั้งอ่ะเริ่มมีความเห็นไม่ตรงกันและอาจารย์มองยังไงครับว่าทำได้ทำไม่ได้ครับ
ครับ ครับ ครับคือประชามติเนี่ยนะครับในกฎหมายประชามติปี 2568 เนี่ยเผอิญผมเป็นกรรมาธิการยกร่างกฎหมายฉบับนี้อยู่ด้วยนะครับในประชามติในกฎหมายแบบนี้เนี่ยกำหนดไว้2ประเภทคือถ้าประชามติที่ไม่ได้จัดพร้อมกับวันเลือกตั้งเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ก็ใช้เวลา 90 ถึง 120 วันนะครับนับตั้งแต่คณะรัฐมนตรีนั้นส่งคำถามมีมติให้ส่งถามไปที่กกต.
ครับ
นะแต่ถ้าต้องการจะจัดพร้อมวันเลือกตั้งนะครับอันนี้จะต้องมีเวลา 60 ถึง 150 วันครับซึ่งถ้านับตอนนี้มันไม่ถึง
อืม
นะมันไม่ถึงครับเพราะว่ายังต้องรอคณะรัฐมนตรีมีมติซึ่งกว่าจะมีมติคือวันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
นับไปแล้วเนี่ยยังไงก็ดีวันที่8กุมภาพันธ์เนี่ยไม่ถึงแต่มันจะตกประมาณ55วันนะก็ไม่ถึง60วันครับแต่อันนี้มันมีข้อยกเว้นนะครับอยู่นิดนึงว่าถ้ามีเหตุผลความจำเป็นในเรื่องงบประมาณเนี่ยอาจจะไม่ทำตามกำหนดเวลาตรงนี้ได้นะแต่คราวนี้เหตุผลความจำเป็นงบประมาณเนี่ยมันมีน้ำหนักแค่ไหนมันก็ต้องไปดูอีกนะครับว่าจะมีข้อยกเว้นที่เข้าเงื่อนไขได้ไหมนะครับ
ค่ะ อืม อืม
มันใช้เงินเยอะไหมครับถ้าแยกเนี่ย
อืม
อ๋อเยอะอยู่แล้วครับเพราะว่าเคยมีการประเมินนะครับในตอนที่ร่างกฎหมายเนี่ยนะก็ได้มีการเอาตัวเลขต่างๆเนี่ยมาดูนะครับอาจจะใช้อยู่ประมาณ 3,200 ล้านบาทต่อการทำประชามติ1ครั้งครับ
ค่ะ
อืม
ในแง่ของเนื้อหาอาจารย์คิดว่าถ้าได้ทำประชามติวันเดียวกับการเลือกตั้งแล้วอาจจะมีประชามติถึง2เรื่องคือทั้งเรื่องของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วก็เรื่องของ MOU 43 และ
ครับ ครับ ครับ
44 ด้วยเนี่ยค่ะอาจารย์คิดว่าจะเยอะไปไหมคะสำหรับประชาชน
ครับ ผมคิดว่าเยอะเกินไปนะครับและก็ในบางประเด็นโดยเฉพาะเรื่อง MOU 43 44 เนี่ยอันนี้ไม่ควรทำประชามติเลย
อืม
นะเพราะว่า MOU นั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องงานทางความมั่นคงทางการต่างประเทศนะซึ่งต้องเป็นเรื่องทางเทคนิคครับนะและในขณะเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
MOU 43 44 นั้นเนี่ยการทำความเข้าใจไปยังพี่น้องประชาชนนะครับเรายังไม่ค่อยเห็นเลยนะฮะ
ค่ะ
และในขณะเดียวกันการตกผลึกเนี่ยมันผิดกับเรื่องรัฐธรรมนูญนะครับคือเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยอย่าลืมว่าเราคุยกันเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นมาตั้งแต่ปี
อืม
2562 นะหรืออาจจะก่อนหน้านั้นนิดหน่อยด้วยซ้ำไปนะครับ ในเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเรื่อยมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็
ครับ
6-7 ปีเข้าไปแล้ว
ค่ะ
นะในขณะที่ MOU 43 44 เนี่ยเราเพิ่งพูดเรื่องนี้ตอนเกิดความขัดแย้งในกัมพูชานะครับก็ประมาณสัก 4-5 เดือนไม่เกิน 6 เดือนก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของการตกผลึกของสังคมเนี่ยยังไงก็ดีมันไม่เหมือนเรื่องรัฐธรรมนูญและเรื่องรัฐธรรมนูญนั้นยิ่งคำถามเนี่ยถามว่าต้องการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญไหมนะครับเราดูแม้กระทั่งเสียงโหวตนะครับในสภาผู้แทนราษฎรนะฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลไม่มีใครเห็นต่างเลยครับทุกคนเห็นตรงกันหมดว่าเอาละใช้คำถามเนี่ยนะครับในขณะที่
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
MOU 43 44 เนี่ยผมว่ายังคงมีความเห็นต่างกันเยอะและสังคมยังไม่ได้เรียนรู้ถึงขั้นที่จะตกผลึกแล้วมากากบาทนะครับในบัตรประชามติได้และอย่าลืมว่าบัตรประชามตินั้นเนี่ยมันทำได้เพียงแค่ว่าเห็นชอบไม่เห็นชอบนะครับมันไม่ได้มีรายละเอียดอะไรที่ลงลึกนะครับได้มากซึ่งงานทางด้านความมั่นคง
อืม
MOU เหล่านี้เนี่ยมันต้องมีรายละเอียดต่างๆนะวันนี้แค่ความแตกต่างว่า 43 กับ 44 ต่างกันยังไงเนี่ยผมว่าคนมีจำนวนมากที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปนะว่า
ค่ะ
43 คือเรื่องเขตแดนทางบก 44 คือเขตแดนทางทะเลหรือว่าเรื่องของทรัพยากรนะครับการอ้างสิทธิ์ทางทะเลต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่มันสะท้อนให้เห็นว่าต้องใช้เวลาอีกสักพักครับ
ทะเล ค่ะ อืม ดังนั้นพูดได้ว่า ค่ะ งั้นเราก็คงโฟกัสไปที่การเลือกตั้งแล้วก็การแข่งขันของพรรคการเมืองเป็นหลักเลยนะคะอาจารย์มองว่าสนามรอบนี้จะเข้มข้นกันขนาดไหนคะนัยยะของเรื่องกระแสบ้านใหญ่กับตัวพรรคนะคะหรือว่าการมาของพรรคประชาธิปัตย์อะไรต่างๆจะทำให้สนามเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยต่างจากคราวที่แล้วมากแค่ไหนคะ
ครับ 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 ผมคิดว่าสนามเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยในแง่ของการแข่งขันของตัวผู้สมัคร แล้วก็พรรคการเมืองนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้มข้นมาก เพราะว่าฐานของแต่ละพรรคและฐานของตัวบุคคลแต่ละคนที่เป็นผู้สมัครเนี่ยมันยังไม่ได้ขยับเยอะนะเนื่องจากระยะเวลาก่อนหน้านี้
อืม ค่ะ
3-4 เดือนนะครับที่มันมีกระแสจะเลือกตั้งนะและยิ่งปรากฏว่าท้ายที่สุดเนี่ย MOU ก็ไม่ได้ครบ 4 เดือนนะก็ 2 เดือนโดยประมาณนะครับก็นำมาสู่การเลือกตั้งแล้วเนี่ยนะดังนั้นเนี่ยฐานตรงนี้มันไม่ขยับเราเห็นปรากฏการณ์พลังดูดนะครับการช้อปปิ้งสสเพราะว่านั่นคือทางลัดนะที่แต่ละพรรคนั้นเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
อืม
เขาก็ต้องใช้นะครับแต่ว่าในแง่ของการต่อสู้มันก็จะไม่มีอะไรที่แปลกใหม่นะมันก็เป็นฐานที่ติดตัวบุคคลหรือฐานที่ติดกับพรรคแต่สิ่งที่จะแปลกใหม่ครั้งนี้ผมว่าจะมีประเด็นเฉพาะหน้าเนี่ยเข้ามาเยอะนะครับประเด็นโครงสร้างก็คงจะเป็นเรื่องรัฐธรรมนูญนะครับเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องนิรโทษกรรมต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับจะเป็นประเด็นที่เป็นประเด็นร่วมสมัยเช่นเรื่องสแกมเมอร์
อืม อา
เรื่องภัยพิบัตินะครับเรื่องการเยียวยาเรื่องการที่จะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบ
ก็ นโยบาย
ภัยพิบัติต่างๆนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องใหญ่นโยบายก็ยังไม่ใหญ่เท่าเรื่องเฉพาะหน้าเหล่านี้
ค่ะ
ครับ
นะเรื่องสแกมเมอร์ทุนเทาการเมืองสีเทาต่างๆเหล่านี้จะสำคัญมากกว่าครับ
อืม
ครับสุดท้ายฮะอาจารย์ผมมีเวลานาทีหนึ่งอาจารย์คิดว่าจะมีการเลือกตั้งไหมเพราะว่าเขาห่วงว่า
ครับ
อือฮึ
สถานการณ์ไทยกัมพูชาเนี่ย
ครับ
ยืดเยื้อแล้วมันจะเลือกตั้งไม่ได้
คือการจะเลือกตั้งเนี่ยต้องไปดูมาตรา 103 นะครับและ 104 ประกอบกันในรัฐธรรมนูญนะฮะ103 เนี่ยบอกว่าต้องจัดพร้อมกันทั่วราชอาณาจักรสำหรับการเลือกตั้งทั่วไปแต่ 104 เนี่ยบอกว่ายกเว้นได้นะครับถ้ามันมีเหตุต่างๆเกิดขึ้นซึ่งเจตนารมณ์ 104 นั้นเนี่ยคือหมายถึงว่ายกเว้นเฉพาะเขตเฉพาะพื้นที่นะที่มันมีปัญหานะครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะต้องยกเว้นทั่วราชอาณาจักรนะครับแต่การนั้นก็ดีเราก็ประมาทไม่ได้แล้วครับการเมืองไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้มันอาจจะเกิดเหตุการณ์เหมือนกับในตอนปี
อืม
2557 นะตอนนั้นที่มีการปิดหน่วยเลือกตั้งนะครับ
อ
อืม
และท้ายสุดแล้วเนี่ยก็ทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะทั่วประเทศ
า
อืม
ค่ะ
นะก็เป็นไปได้ครับที่อาจจะเกิดสถานการณ์แบบนั้นแม้ว่าโดยหลักกฎหมายแล้วเนี่ยเขาจะให้กกต.นั้นเว้นนะครับในพื้นที่ที่มันมีปัญหานะครับ
อืมค่ะ
แต่โอกาสก็จะน้อยนะที่จะไม่เกิดการเลือกตั้งวันที่8 กุมภาพันธ์เนี่ยอาจารย์
ผมยังให้น้ำหนักว่าจะมีเลือกตั้งมากกว่านะครับผมยังให้อยู่ที่สัก
ค่ะ
70% โอกาสที่จะไม่มีก็อยู่สัก
อ่า
30นะแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
ถ้าเวลาเปลี่ยนไปเงื่อนไขสถานการณ์เปลี่ยนไปมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงสัดส่วนตัวเลขนี้ได้เหมือนกันครับ
ได้ขอบคุณอาจารย์มากครับ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะ